สาวก Camry Hybrid นะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับคันนี้นะ Toyota Camry เครื่อง 2.4 เบนซินนะคะ และที่สำคัญเป็นตัว Hybrid ด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวตีบอกปีก่อน เป็นปี 2010 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าใหม่เนี่ย minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถมาก ๆ เลย ไฟตัดหมอกสวยงามมากเลยมีมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ระบบความปลอดภัยมีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุด เดี๋ยวตีพามาดูล้อนะคะสำหรับคันนี้นะล้อแม็กเดิมจากโรงงานเป็นแม็กขอบ 18 เลย รับรองว่าได้ไปสวยแน่นอน ตัดกับสีรถนะคะ แม็กดำรถสีขาวเนาะไฟด้านข้างนะคะ กระจกเลี้ยวมองข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อย สว่างไสวสำหรับขับตอนกลางคืนแน่นอน ตัวนี้นะคะเป็น HYBRID โลโก้ HYBRID เขาชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันกระแทกนะคะ คันนี้เป็นมือจับ keyless แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวตีพามาดูด้านหลังดีกว่าว่ากว้างแค่ไหน ในส่วนของด้านหลังนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้โลโก้ HYBRID แล้วเรียบร้อย ไฟนี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ลูกค้า เซ็นเซอร์มีมาให้เหมือนกันค่ะ 1 จุด แล้วก็ 2 จุดซ้ายขวาเลยนะคะ เดี๋ยวตีเปิดข้างในให้ดูค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าที่ท่านใดที่จะไปต่างจังหวัด สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะยางอะไหล่แม่แรงอะไร ครบแล้วหมดเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้ ถึงน้องจะเป็นปี 10 นะคะ แต่ว่าอะไหล่เนี่ยครบแน่นอน และคันนี้นะคะ เป็นรถ turn จากหน้าโชว์รูมเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในรถกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ เขาจะตัดด้วยลายไม้แบบนี้ คือมันเป็นความแบบคลาสสิกขัดใจมาก ส่วนพวงมาลัยนะคะ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ได้ง่ายปลอดภัย เบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าปรับเอนได้เลยนะคะ ตามสรีระคนขับได้เลยนะคะ รับรองว่าคันนี้รถสวยเลขไมล์แท้ เดี๋ยวตีพามาดูเลขไมล์ว่ามันเท่าไหร่ เลขไมล์แค่แสนกลางๆเองสำหรับคันนี้ ปี 10 ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ เดี๋ยวตีพาไปดูด้านหลังดีกว่าว่าน่านั่งแค่ไหนไป ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตีเนี่ยเป็นคนที่สูง 160 นะคะ เข่าไม่ติด หัวไม่ติดนะคะ แอร์มาให้คู่เลยด้านหลัง รับรองเย็นสบายหายห่วงแน่นอน ไฟนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อย เบาะนี่คือแบบเบาะเดิมจากโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยนเบาะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และเป็นเบาะหนังที่ดูแลรักษา ง่ายมากๆเลย ตัวนี้จึ๊บมา ก็ยังมีนี้อยู่ เขายังคุมเอกลักษณ์ของลายไม้อยู่นะคะ เปิดไปสิคะ วางแก้วไปเลย โอเค ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะ Toyota Camry เครื่อง 2.4 เบนซิน HYBRID นะคะ ราคาเพียง 289,000 บาท ปี 10 นะ ติดต่อมาหาตีนะคะ 086-865-6996 ค่ะ บ๊ายบาย